เห็นไหมครับ ทีเด็ดยังไงก็บวก ถ้าเล่นเดินเงินนะครับ เรารู้สูตรนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาหรือเชิญชวน เด็กๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะเฮ้ย ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีครับ อยู่กับช่องน้าแมวซาเวตนะครับ วันนี้เรามาเล่นค่ายเซ็กซี่นะครับ บาคาร่านั่นเองนะเออใครอายุไม่ถึงสิบแปดไม่ควรเข้ามารับชมนะครับ ปิดไปได้เลยนะ โอเคนะครับ เราจะมาเลือกห้องกันก่อนนะครับ เรามาดูว่าห้องไหนน่าสนใจนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเดินเงินเหมือนเดิมนะครับ หาตังค์กินเบียร์ก่อนนะครับ ทีเด็ดเลยนะ อยากเมาฟรีลูกหมาป่านะครับ โอเค น้าแมวขอเลือกเป็นห้องเบอร์สามนะครับ เพราะมังกรยาวเลยนะ น่าสนใจนะครับ ดูดิ แดงเถือกเลยนะ <laughs> โอเค อย่ารอช้านะครับ เราเล่นเดินเงินเราลงสองร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ลงคู่ แล้วก็โบนัสด้วยครับ กันไว้นะ จัดไปครับ ด้านขวา เอ ไอ ให้แดงหมดเลยด้วยนะครับ โอ้โห น่าสนใจทีเดียว โอเค รอหมวยเปิดเลยครับ เจ็ดครับ บอร์ดครับ แต้มเดียวครับ ปุ๊บ ยังไง ยังไง นี่ไง ดอกแรก ดอกแรกก็ไปแล้วครับโอเค แดงมันเยอะนะ อย่าไปฝืนนะครับ มังกรมันมาแบบเต็มเหนียวขนาดนี้นะ เออ แล้วแบงเกอร์ตามไปติดๆนะครับ ต่อไปเลย เหมือนเดิมนะครับ สองร้อย แล้วก็หนึ่งร้อย แล้วก็ห้าสิบนะครับ ด้านขวาดู เอ ไอ ก็ให้แดงสามเดิมนะครับ โอ้ย ยาวๆอย่างนี้ โอกาสได้สูงมากครับ ไปหมวยหัวใจแล้ว หมวยลำหัวใจ จัดไปครับ เปิดครับ นี่ไง นี่ไงจั่วไป เออ จั่วบอร์ดไปแล้ว สามแต้มก็กิน ขย่ง ขย่ง เออ สามแต้มมากินแล้ว ดูดิ โคตรดีนะครับ ไพ่เขาไพ่มังกรแบบนี้นะครับ ตามน้ำแมวมาเล่นได้เลยนะ ห้องศูนย์สามนะครับ โอเค ไปต่อครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ สองร้อย หนึ่งร้อย แล้วก็ห้าสิบบาทกันไว้เนาะ รอลำหมดนะครับ หมวยแจกดี เดี๋ยวพี่ให้เต็มนะครับ พลึบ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 อย่าลืมนะครับ เรามีเครดิตฟรีด้วยนะครับ เครดิตฟรี ห้าสิบ บาทสำหรับลิงก์ Telegram นะ แล้วก็เรามีโปร สี่ร้อย รับ หนึ่งร้อย นะครับ เล่นได้ทุกค่ายทุกเกมเลยนะครับ นี่ไง แปดหนึ่ง นี่ไง นี่ไง ชุดใหญ่ โอ้ย ทีเด็ดนะ ยังไงก็กินนะ อย่างนี้ยังไงก็กำไรอ่ะ ถ้าเจอห้องแบบนี้ แนะนำให้รีบเข้ามาเล่นห้องแบบนี้เลยนะครับ เพราะโอกาสที่จะได้มันสูงมากจริงๆนะครับ รออหมวยลำก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับน้าแมวมีเครดิตฟรีด้วยนะ เดี๋ยวน้าแมวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วตอนนี้โปรแรงสุดตอนนี้ก็ สี่ร้อย รับ หนึ่งร้อย นะ เออ จัดเลยครับ สาม ห้า ปึ๊บ ห้าศูนย์ยังไง โอ้โห จั่วเก้า เรียบร้อยครับ ตอนนี้โดนไหมนะครับ ปล่อยมันกินไปก่อนนะครับ เพราะเราเดินเงินนะ ยังไงเราก็บวกแน่นอนครับ เชื่อนะแมวนะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจแนะนำให้ไปดูคลิปก่อนๆหน้านะครับน้าแมวมีสอนบอกหมดเลยนะครับโอเคเนี่ยเราจะแทงสี่ร้อยนะครับแล้วก็แทงหนึ่งร้อยกับห้าสิบนะครับ จัดไปครับ ตอนนี้ เอ ไอ ให้น้ำเงินสามไม้เลยนะครับน้าแมวใส่ player เลยครับ มั่นใจไปเลย กดไปกดไป เปิดมาครับ นี่เจ็ดแต้ม หกแต้มเรียบร้อยกินอีกแล้วเห็นไหมครับทีเด็ดยังไงก็บวกถ้าเล่นเดินเงินนะครับเรารู้สูตรนะเราจะแทงทับไปนะครับถ้าเราเสียเราก็ทับไปนะครับแล้วพอเราได้แล้วก็กลับมา เริ่มใหม่นะครับ และอย่าลืมคำนวณต้นทุนของตัวเองทุกครั้งนะครับเพราะเดี๋ยวพอถ้าเสียหลายไม้ติด เราจะได้มีทับคืนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้น้าแมวมาเล่นให้ดูแค่นี้นะ ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆติดตาม เพจ Facebook นะครับ ชื่อว่าน้าแมวซาเวด ช่องทาง Facebook ที่ Uncat Savage นะครับ และมีช่องทาง Twitter นะครับ เป็น Uncat Savage นั่นเองนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามกันมาเยอะๆนะครับ เรามีช่องทางน้องใหม่คือ Telegram นะครับ จะเป็นน้าแมว Savage X แอล ซี บี สามหกห้า นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ